หน้าครับ
เป็นห้องห้องพยาบาลจะอยู่ตรงนี้โดยปกติจะไม่เข้าไปฟังแขกแบบ นะครับแล้วช่วงนี้ก็คือถ้าจะเข้าไป ถ้าจะเป็นต้องเข้ามาซึ่งซึ่งเรา น้อยครั้งมากส่วนใหญ่จะให้คนไข้ดูแล
เราไป โรงพยาบาล เราก็จะได้ ชายที่แยกจากผู้หญิงชัดเจนนะคะ
มีข้างหน้าผมยังไม่ได้เอามา เครื่องมอนิเตอร์ผมก็เลยยังไม่เอามา
ไม่รู้ไม่รู้เพราะว่านายรู้จักผู้หญิง
เรียกจะมีสี่คนที่กินอะไรนะครับ
สวัสดีครับนายครับเกิดเป็นครอบครัวเดียวกัน
วันเสาร์
หน่อยครับ ลงชื่อให้ผมหน่อย
ถ้าห่างไปมันจะเป็นอากาศ
แต่เวลามันมืดแล้วนะ
ส่วนวันนี้ มีตัวเลขอยู่ที่สิบรายลดลงมานะครับ ก็เหตุที่ตัวเลขขึ้นสูงเนี่ยผมเข้าใจว่าคงจะเป็นเพราะว่า เป็นผู้ติดเชื้อซึ่งมาจากจังหวัดที่เป็นจังหวัดเสี่ยงจังหวัดเสี่ยงที่ว่าเนี่ยมันก็เป็นไปตามประกาศของสบค ก็สิบราย ล่าสุดของวันนี้ก็เป็นคนในพื้นที่ของมีเขาวงนะมีกุชินารายนะครับก็จะเป็นลักษณะเดียวกันก็คือมาจากจังหวัดซึ่ง เป็นจังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับอาชีพแตกต่างกันไป แรงงานบ้างนะครับ ช่างบ้าง หรือว่าแม่บ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่มาจากจังหวัดที่เสี่ยงนะครับ เตียงในพื้นที่จังหวัดเราเนี่ยได้มีการหารือกันในที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อ นะครับ ว่าเราสามารถที่จะรองรับ ผู้ป่วยที่เพิ่มจำนวนขึ้น ได้หรือไม่อย่างไรนะครับ ในส่วนของท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ท่านก็มีการเพิ่มจำนวนเตียงในโรงพยาบาลเพิ่มมากขึ้นนะครับ เราก็จะต้องไปเตรียมในเรื่องของโรงพยาบาลอื่นๆมาเพื่อรองรับ อย่างเช่นโรงพยาบาลฆ้องชัย โรงพยาบาลยางตลาด โรงพยาบาลกุชิ โรงพยาบาลสมเด็จนะครับ เพื่อรองรับ ผู้ป่วย ด้วย และขณะเดียวกันในส่วนของโรงพยาบาลสนามเนี่ย ขณะนี้เราเริ่มดำเนินการและเริ่มมีผู้ป่วยซึ่งอาการดีขึ้นเนี่ยเข้ามาผ่องถ่ายจากโรงพยาบาลหลักก็คือโรงพยาบาลกาฬสินธุ์เข้ามาที่โรงพยาบาลสนามเนี่ย แล้วนะครับ หลังจากที่เราปิดปิดไปช่วงหนึ่ง เพราะว่ามันมีผู้ป่วยลดลงนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วที่อยู่บริเวณด้านหลังศาลากลางเนี่ยนะครับ ก็นอกจากนี้ เราเพื่อความไม่ประมาทเนี่ย กำลังเตรียมการที่จะขอความร่วมมือไปยังมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ขอใช้อาคารเพื่อทำเป็นโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติมอีกนะครับ แล้วก็ที่อาคารที่พักของเอ่อ ที่ทำการเขื่อนลำปาวด้วยนะครับ ก็จะขอใช้ไว้เพื่อเป็นการสำรอง ถ้าหากว่าเกิดฉุกเฉินมีผู้ป่วยขึ้นมาเป็นจำนวนมากเนี่ยนะครับ